สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 23 มีนาคม 2567 เด้อจ้ะ สเตก็ได้มาเข้าป่าหาเห็ดนะจ้ะ มื้อนี้เป็นป่าแรก ป่าแรกหมายแรกของปี 67 นะจ้ะ สเตมาหาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอสนามชัยเขตจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายๆมันโทรบอกเนาะว่าเห็ดออกแล้ว ออก 2-3 มื้อ มื้อนี้แหละค่ะ สเตบ่มีเวลามา สเตเพิ่งมา เฮาไปลุ้นไปชมกันจ้ะพี่น้อง ว่าเฮาจะได้เห็ดบ่เนาะจ้ะ ไปค่ะ ไปชมกันจ้า มาเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดนำสเต เห็ดขมค่ะ นี่กำลัง ป่านี่น่ะ ดอกน้อยหลายเด้อนี่ กำลังออกเพียบเลย นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆก็มี มันต้องเปิดออกเด้อ นี่ มันต้องเปิดใบไม้ออก สเตบ่ได้ตัดขาดอกพี่น้องเอ้ย นี่สเตสิพามาเบิ่งหม่องนี้อีกเด้อ เป็นกอแล้ว นี่จ้ะ นี่ อุ้ย เป็นกอสวยมากเลยอะ เดี๋ยว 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 ออกก่อน อุ้ย โอ้ย พังเบิดพี่น้องเอ้ย ว่าสิถ่ายรูปนี่ มึง เป็นผืนอยู่นี่ กอน้อยๆ นี่จ้ะ นี่ก็กอเลยนี่ บ่ได้เอาดินออกเลย พี่น้อง ดอกน้อยๆ กำลังออกเพียบเลย นี่ค่ะ ดอกน้อยกำลังหลายเนาะ แปลงนี้ดอกน้อยเด้อนี่ นี่เด้อค่ะ โอ้ย สิเปิดจังได๋ขึ้นเห็นแล้วบัดนี้ นี่ นี่ หักเบิดพี่น้อง แตกเบิด เป็นกอๆเลย นี่เป็นโกเลยค่ะ
เออ
มันบังมัน
ว่าไป
แนมบ่เห็นนี่
อืม เออ แต่ จะออกสิก็เพิ่งจะออกครับนี่ อืม
ดินมันชื้นเด้มันจังออกนี่
เออ
ดอกบานก็มีจ้ะ อันนี้ดอกเถาแล้ว
นี่ที่เห็น
นี่ดอกเถาแล้ว
อืม มันต้องแบกเอาสิตัวนี้เนาะ แบกตัวหาง
ดอกม่วงมีดอกเถามี มา พ่อหลังเขา
เออเห็นตัว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆคือสิมีแห้งนะ
พี่น้องเบิ่งเด้อนี่
มือสองมือเราจะเบิ่งบ่
ดอกน้อยๆนี่ นี่ กำลังออกพี่น้องเอ้ยดอกน้อยๆนี่ เพียบเลยนี่ นี่จ้ะ นี่มาเบิ่งอีกหม่องหนึงเด้อนี่เด้อ นี่ใส่อีกเบิ่งหม่องหนึงนี่ มันเป็นเชือกกำลังออกเพียบเลยแม่จ้ะพี่น้องนี่มึง นี่แม่ เชือกกำลังออกน้อยๆกำลังออกเลยนี่แม่นี่พี่น้อง กำลังออกคักเลยนี่ ปิดไว้คืนปิดไว้คืนกำลังออก นี่ นี่แม่เป็นผืนเลยแม่ข้างๆอีกแม่นี่
แต่ที่มัน
นี่แม่นี่ นี่แม่จ้ะนี่ กำลังออกแม่ มาให้เก็บได้ยายแห่งข้างบน นี่ กำลังออกคักนี่เลยเนาะ กำลังออกแม่ อันนี้แห่งเก็บเลย
ได้ไปไม่แต่ดอกใหญ่
มึงพี่มีแต่ดอกงามๆนี่ เอ้ยเก็บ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  ดอกน้อยๆเป็นจีอยู่เนาะ อันนี้ดอกหนึ่งเห็นไหมนั่นนั่นนั่น เมื่ออื่นนี่ออกคักอยู่เนาะ
อืม
ฝนแต่ฝนมามันก็ออกอยู่ได้มันติ
ดินมันชุ่มมันออกอยู่แล้ว
เออ กำลังออกนี่มือสองมือนี่ออกคักเลยแหละ
แล้วกลับไปบ้านมันจะไม่ออกมันเป็นหยัง
เออ ไม่ต้องกลับถ้ากลับมันก็ไปใบกำลังขับรถกลับบ้านนี่ออกคืบเลยเนาะ นี่ นี่ เสียดายดอกน้อยๆนี่นะเอานี่ดอกหนึ่งนี่
พอแล้ว มันใหญ่
ดอกน้อยหลายคัก
น้อยโคตรไหน
แปลงนี่กำลังออกเลยพี่น้องเด้อ เป็นแน่ๆเต็มเลย แปลงนี่กำลังออกเป็นแน่ๆเต็มเลยนี่ งามอยู่ ดอกเห็ดนะ นี่มีแต่อ้วนๆขนาดนี้น่ะ กำลังขึ้นก็มี เขาจงไว้ให้
เจอแต่ละดอกนี่
ยังวะนี่ ดอกมันงามจังน่ะ ยายเบิ่งว่ายายนี่ สวยจัง ดอกบางใหญ่พี่น้อง ดอกม่วงใหญ่ครับ กำลังออกนี่แปลงนี่ ตัวที่กำลังขึ้นก็มีตัวที่ออกก่อนเนี่ยรุ่นใหญ่รุ่นนี้ก็มีตัวกำลังออกก็มีจ้ะ มาจ้ายังบักสวยเลยนี่ ปลานี่มันกำลังออกเลยพี่น้องเพราะว่า ขาวๆเต็มเลย ขาบางใหญ่อ้วนๆใหญ่ๆอ้วนๆเลยค่ะสเต็ปเลยตัดขาแล้วด้วยพี่น้อง <laughs> ไปตัดอยู่บ้าน สวยมาก เปิดเบิ้งก่อน มีเชือกอุ้ยนี่เชือกกำลังอุ้ยเชือกกำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้องพี่นี่ป้าเชือกคือขาวใช่ปะพี่น้องมึง เชือกกำลังขึ้นเชือกกำลังขึ้น อุ้ย เชือกกำลังขึ้นเต็มเลยปิดไว้ก่อน ปิดไว้ปิดไว้ นี่ เชือกขาวลาย ปิดไว้ก่อน โอ้โห ยายกบทำไมได้เยอะจังเธอเอาที่ไหนมา <laughs> โว้ยไปรักได้ผู้เดียวเนาะไปรัก
ไปผู้เดียวข้างนี้เจ้าเนาะ
เอ้ยไปรักได้ผู้เดียววะนี่ <laughs> ได้ผู้เดียวข้าอีหลี เจ้าไปเอาอยู่ทางไหนเจ้าไปเอามาจะใส่ผู้เดียว
ไปทางพูน
คือไปไกลแท้
ไปทางพูน
<laughs> ได้คักแท้ได้คักแท้ โอ้ยยังไม่ได้คักได้แน่
เห็นเห็ดหลาย
ปีแรกเนาะปีแรกปีแรก ปีแรกปีแรกเนาะเห็นเนอะ ปีแรกนะเนาะ
ไปใกล้ๆตะกร้า
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ ปูเด้งจ่อใส่อีก
ย่อไอ้พ่อ
เออ พอดีใจหลายว่าได้เห็ด
อีพ่ออีแม่เอ้ยเคยพ่อเคยเห็นบ่ครั้งแรกปีแรกเที่ยวแรก
รอบแรกเลยได้หลายพอเนาะแต่ว่าดอกไม่แต่งามๆพี่น้อง เจ้าคือไปได้คักแท้ยายมันออกเป็นผืนได้ติ
ลักไปผู้เดียวเลยเนาะ
ไปผู้เดียวเสยเนาะได้ผู้เดียวอีกมาต้นกับไปผู้เดียว
ไม่ต้องกับไปผู้เดียว
แต่เบิ่งเด้อพ้นไปผู้เดียวได้หลายกว่าหมู่
หลาย
กระตาพุ่นกับพ่อพี่น้อง
เอิ้นไผจ้าคน
เออได้เขาไปกับมือ
ใส่กระตาหมูเจ้าอ่ะเอามาแค่กระตาเปล่า
พุ่นกระตาพุ่น
เทหมดแล้วเทไป
ใส่กระตาหมูเจ้า
คักแท้คักแท้
ไปหมดแล้วเขาบ่ค่อยมาฆ่ามารับไปหมดแล้ว
ไผเอาบ่นี่โลละ20 บาทนี่
เฮ้ยขายถึงบ่ได้ว่า20 บาท
ขาย 20 บาทพี่น้อง
หลายโพดดิ
ทักได้ทักได้ทักมาเลยเด้อ
กันที่มันซื้อดีซ่าโลละ20 บาท
3 โล 100
ผู้ใดบอกหมูเจ้า
พุ่นคักแน่เลยพุ่นน่ะ
ผู้ใดบอกหมูเจ้าอะ
ตามสายก็ไปหัวเล่มนี้มัน
เห็ดสวยๆค่ะเห็ดสวย
ถ้าเป็นมืออื่นนี่บานตะมุงตะเมง
ๆบานคักเลยแล้ว เห็ดสวยๆค่ะ
บานจะเป็นดอกใหญ่ๆแบบ
เนาะเห็ดสวยๆจ้าเห็ดสวย
ใบนี่ก็บ่ทันเห็นดอกดอก
วันนึงย่ายก็ได้แล้วเดี๋ยวได้ละดอก
ๆอยู่นี่นะ
เขาก็บอกไปเด้
ไปใส่ กินข้าวนะ บ่ไปก็บ่ไปติ ดอกงามงามพี่น้อง นี่ นี่ สวยมาก สวยมากสวยมากสวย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 
กำลังออก
นี่กำลังออกเลย แต่ว่าขาใหญ่ๆนั่งถาบ่ต้น บ่ต้นยังผู้เดียวได้เห็นบ่เนาะ สุยกบบ่อยก็ได้สองกะตา สุยกบบ่อยก็ได้สองกะตา อีกก็ได้สองกะตาเทพุ่นพุ่น
เพิ่นได้เต็มตะกร้าใหญ่เอาได้นั่นเพิ่นลงมาเที่ยสองรอบแหมบ่ตัวเกือบเต็มตัวนะ เอาแต่ผู้เดียวเนาะ
ไปเก็บเห็ดผู้เดียวสู้ได้เบิ่ง
มันคอยได้10 ดอกนี่
ไหนได้ของเงี้ยกบ
นี่กระตาดำนั้นปกติค่ะ
นั้นตะกร้าดำก็เต็มแล้วนะ
ไหนบ่เห็นเลยเหรอ
กระตาผ่าดำนั่น
กันนั้นก็เอาฝานั่นปิดอยู่นะ
ตาเราหน่อยเนาะ
เอ้ยของบ่ต้นก็เต็มตาเลยพี่น้องเอ้ยของบ่ต้นก็เต็มตาเลยพี่น้องเด้อ
เบิ่งข่อยได้ซ้ำนี่ละ ไปเขาบ่ไปกินเขาไปหาเห็ดแล้วเขากินเขา
ของบ่ต้นค่ะ อันนี้ของบ่ต้นค่ะลงมารอบแรกค่ะเต็มกระตาแล้วก็ลงมาเต็มกระตาก็ลงมาจ้ามันจะสวยๆเลย
หมูเฮานี่มันเหนื่อย
ดอกบางใหญ่ค่ะพี่น้องบางขาที่อยากอ้วนเลย พืด บางใหญ่บางอ้วน ใหญ่คัก นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดออกอยู่ในกรอบสีเลยม่วงๆสวยค่ะ สวยมาก
ห่างๆแต่ก็ออก เราจะใหญ่บะต้นไปแล้ว
มึงเชื่อเห็ด นี่จ้ะ ดอกมันแต่ม่วงๆสวยๆเลยใหญ่ๆ เจ็บไหม ดอกน้อยๆม่วงๆตัวขึ้นจีๆน้อยๆก็มีด้วยนั่นดอกหนึ่งเห็นบ่จีๆกำลังขึ้น
กำลังขึ้นค่ะกำลังขึ้น
ตัวบานก็มีตัวที่มันแน่บ่เห็นเนาะจ้ะ ตัวบานก็มีนี่